ครับผมตอนนี้ผมก็ได้มาอยู่แหมจุดหนึ่งครับเป็นจุดที่ผมบ่ค่อยได้เข้ามาสำรวจให้ท่านผู้ชมได้ติดตามกัน นักต่อใดครับจุดนี้เป็นจุดที่ อยู่เลยวัดสันกำแพงมาแหมน้อยครับก็ ตะกี้นี่เปิดหัวคลิปมาเป็น รูปของ นกเขียวหรือนกอีโก้งตีเขาอู้ขึ้นกันถึงคลิปก่อนหน้านี้ฮะหรือว่าไก่น้ำนั่นเองนะ ก็จริงๆแล้วมันมีจำนวนเยอะมากในหนองเล็งทรายแห่งนี้นะ อันนี้เป็นบรรยากาศการขุดฝั่งนี้คิดว่า เขตน้ำตื้นแบบนี้ ขุดได้เยอะแล้วครับแล้วก็มีคัน ยังไม่ได้ทลายเตี่ยก็โดนน้ำทะลักเข้ามาเหมือนกันนะ ฝั่งนู้นก็กำลังขุดอยู่ครับรถแมคโคร แต่มอไซค์ผมสามารถผ่านไปได้ครับ ที่ผมขี่มอไซค์เข้ามาในเส้นทางนี้ นะ บริเวณนี้จะมีนกเขียวหรือนกอีโก้งเยอะมากแล้วก็จะมีแห่งหนึ่งชนิดนั่นก็คือนกยางนะ งูนกยาง จะมี มาอยู่บริเวณนี้เยอะครับ ช่วงแรงๆนี่ฝูงนกยางสีขาวจะเต็มพรึบแล้ว แล้วก็บริเวณนี้เคยมีนกตีนเทียนเป็น หลายพันเป็นหมื่นตัวครับ ฝูงนกเล็กๆน้อยๆมีเยอะเหมือนกันนะฮะ จะได้ยินเสียงนกอีโกงอยู่ นี่เขาหันนก กระสาแดงนะ นกกระสาแดง ตัวใหญ่มากครับ กล้องผมจับเหมือนกัน มีนกหลากหลายชนิดมากครับ ทั้งตัวเล็กตัวน้อย ตัวใหญ่เป็นนกเป็ดนกน้ำมีหมดครับ ถ้าใครชอบในเรื่องของการดูนกส่องนกผมคิดว่าหนองเล็งทรายจะ มีนกฮือพอเยอะมากนะครับ ได้ศึกษากันเยอะมาก บางทีอาจจะเจอนกหายากอยู่บริเวณนี้ก็ได้ครับ เพียงแต่ว่าตอนนี้ข้อมูลความรู้ของผมยัง บ่มากพอที่จะแยกแยะชนิดของนก ได้ละเอียดนะ ดังนั้นถ้ามีนัก ดูนกมืออาชีพมานี่ คิดว่าน่าจะเก็บข้อมูลได้เยอะ พอสมควรเลยทีเดียวครับผม อันนี้ก็เป็น จุดแห่งจุดหนึ่งที่ผมพาท่านผู้ชมมาดูนะฮะ ใช้เวลานี่ หลายชั่วโมงเหมือนกันครับ การเดินทาง แต่ละจุดก็ใช้เวลาอยู่ ก็เดี๋ยวเราจะไปแห่งจุดหนึ่ง นะฮะ ส่วนจะเป็นจุดไหนนั่นเดี๋ยวผมขอไปสำรวจดูก่อนว่ารถมอเตอร์ไซค์มันจะ ผ่านทะลุไปได้หรือเปล่าครับ ถ้าไปทิศทาง นี่ก็จะไปทางบ้านปะแฝกหรือว่าจะเป็นเกาะกลางน้ำรูหัวใจ เสียงนกอะไรอย่างนี้ โอ้ มันตันสักกำ นก กระสาแดงนะฮะ อยู่ไกลนะฮะโอเค เดี๋ยวถ้าจะได้เจอกันคลิปหน้าครับผม เดี๋ยวนะผมเห็น จะมีฝูงหนึ่ง เกาะกิ่งไม้ตรงไหนเอ่ย นี่ เยอะเลย โอ้ยหลายตัวมาก เนี่ยบริเวณนี้มีนกหลากหลายชนิดมากครับ พื้นที่ตรงนี้ โอ้ถ้ามีกล้องส่องดีๆนะผมว่าเพลินเลยทีเดียวครับผม โอเคครับผมเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ